สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่อง Fellowship 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 7 นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยพระวจนะพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนครับ วันนี้เราต้องกลับมาดูข้อ 6 นิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เราพูดถึงการที่ ดำเนิน ในความสว่าง ไม่ดำเนินในความมืดนะครับ นั่นก็คือการดำเนินในความสว่าง เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเราจะว่าเราสามัคคีธรรมกับพระองค์นะครับ ขณะที่ยังดำเนินอยู่ในความมืดเราก็โกหก และไม่ได้ดำเนินตามชีวิตตามความจริงนะครับ สามัคคีธรรม แต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่างครับ เหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นนะครับ เราดำเนินในความสว่างครับ เราไม่ดำเนินในความมืด ครับ วันนี้เราจึงอยากโฟกัสที่คำว่าสามัคคีธรรมครับ สามัคคีธรรมภาษาไทยว่าไงครับ ใครเข้าใจบ้าง สามัคคีธรรมก็คือนี่ครับบอกชื่อเลยนะ รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์นะครับ บอกว่าความพร้อมเพรียง ความปองดอง ไปไหนไปด้วยกัน ทำอะไรทำด้วยกันนะครับ เรามาดู ความพร้อมเพรียงนะครับธรรมะเพื่อประชาชนเขาบอกความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขสนับสนุนให้พร้อมเพรียงเป็นเหตุ แห่งอะไรครับเนี่ยหายไปเป็นเหตุแห่งความสุข บุคคลผู้ยินดีในความพร้อมเพรียงตั้งมั่นอยู่ในธรรมนะครับโอเคส่วนใหญ่คำว่าสามัคคีธรรมเนี่ย ภาษาไทยมันจะไปคล้องจองกับ เรื่องเกี่ยวกับธรรมะนะครับ เรามาดู fellowship ดีกว่าครับ fellowship ภาษาอังกฤษนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ คริสเตียน เขาบอก only exist เกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าเท่านั้นนะครับ ดังนั้นมันจะมี fellowship ได้ต้องมีพระเจ้านะครับสำหรับคริสเตียนนะครับ แต่คำอธิบายของภาษาไทยอาจจะใช้ เกี่ยวกับ สามัคคีธรรมใช่ไหมครับ เราลองมาดูฉบับอื่นๆเขาใช้คำว่าอะไรกันดีครับ อมตะธรรมใช้คำว่าสามัคคีธรรมนะครับ สามัคคีธรรม แล้วก็ เข้าใจง่ายใช้คำว่าสายสัมพันธ์นะครับ ถ้าบอกว่าเรามีสายสัมพันธ์กับพระเจ้าใช่ไหมครับ ครับแล้วก็เราก็มีสายสัมพันธ์ร่วมกันนะครับ โอเคครับสายสัมพันธ์อาจจะทำให้เราคิดถึงไปเรื่องพี่น้องเลยนะ เขาสายสัมพันธ์ร่วมกันกับพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็เลือดพระเยซูคริสต์ก็ล้างบาปเรานะครับ อันนี้เข้าใจง่ายนะครับแปลแล้วอาจจะทำให้เราเข้าใจยากขึ้นก็ได้ ครับกลับมาที่ Fellowship แล้วกันครับ Fellowship คือการที่ต้องมีพระเจ้า มามีส่วนนะครับ แล้วก็ Fellowship ก็ต้องมีคนอื่นๆด้วยนะครับ เรื่องของ Community นะครับเขาบอก ก็คือต้องมีกับคนอื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้น มันก็เข้าภาษาไทยว่าสามัคคีธรรมนะครับ ครับผมอยากอ้างอิงจากพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่2แล้วกันนะครับฟิลิปปีบทที่2พูดอย่างนี้นะครับว่า เขาใช้คำนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีความชูใจในความสัมพันธ์กับพระคริสต์ครับมีความสัมพันธ์กับพระคริสต์ มีการปลอบโยนจากความรักมีการสามัคคีธรรมกันจากพระวิญญาณและมีความเห็นใจกันและความเมตตากรุณานะครับก็ขอให้ท่านทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมด้วยกันนะครับเรามาดูอันนี้คือการ fellowship ของเรานะครับ อย่างแรกนะครับมีความคิดอย่างเดียวกันครับเวลาเรามานมัสการพระเจ้าเรามีความคิดเห็นอย่างเดียวกันครับมีความรักอย่างเดียวกันครับ มีจิตใจคิดเป็นหนึ่งเดียวกันครับ นะครับนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกเราจากฟิลิปปีนะครับว่าการสามัคคีธรรมคืออย่างนี้ครับคิดอย่างเดียวกันครับรักอย่างเดียวกัน คิดเป็นหนึ่งเดียวกันครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาเตือนไว้ก็คืออย่าชิงดีถือดีแต่ถือว่าคนอื่นดีกว่าด้วยใจถ่อมครับ แล้วก็ต่อไปครับก็เห็นแก่ประโยชน์ อย่าเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเองครับเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆนะครับดังนั้นนี่ก็คือภาพของการสามัคคีธรรมครับเมื่อคิดอย่างเดียวกันรักอย่างเดียวกันพร้อมเพรียงกันเข้ามารวมกันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ก็คือการสามัคคีธรรมครับ และพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราสามัคคีธรรมกับพระเจ้าแล้วครับเราอยู่ในความสว่างครับเราก็สามัคคีธรรมกับพี่น้องด้วยครับ และพระโลหิตของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นครับ พี่น้องครับวันนี้จึงพระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ครับว่า เมื่อคุณสามัคคีธรรม เมื่อคุณเข้ามามีโอกาส เราใช้คำนี้ครับ fellowship ครับ fellow ตามใครครับตามพระเจ้าครับ แล้วก็มี ship ครับก็คือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเอง ใช้ด้วยกันนะครับ friendship fellowship นะครับ แล้วก็เป็นการ เหมือนที่เราเข้ามาใช้เวลาด้วยกันเนี่ยครับ บางทีเราเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่ด้วยครับแล้วเราก็มี fellowship กันด้วยครับ แล้วก็วันอาทิตย์ครับมีโอกาสได้ fellowship ก็คือเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันมีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าด้วยกันมีโอกาสได้คุยกันตอนต้นครับเหมือน เขาเรียกว่าคุยกับ pastor ใช่ไหมครับ คุยกับศิษยาภิบาลนะครับก็เป็นเวลาคุยกัน fellowship กันนะครับวันจันทร์มีโอกาสเข้ามากลุ่มมีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกัน นะครับเป็นการสามัคคีธรรมกันครับเป็นการใช้เวลาด้วยกันนะครับซึ่งจริงๆเรามีน้อยมากเลยนะ ผมก็อยากจะ ใช้เวลากับพวกคุณให้นานๆได้มากขึ้นแต่วันนี้ครับนี่คือการที่เราได้ใช้เวลาด้วยกัน พระคัมภีร์ก็บอกเราครับว่าเมื่อเราทำอย่างนี้ครับ เราสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันเราสามัคคีธรรมกับพระเจ้า นะครับ เรา ก็จะได้รับ ก็คือเรามาเชื่อในพระเจ้าแล้วพระโลหิตของพระองค์ก็ชำระเราจากบาปทั้งสิ้นครับ แสดงว่าเห็นไหมครับแสดงว่ายังมีบาปอยู่ครับเราก็ต้องให้พระเจ้าชำระเราครับ บางทีเราก็ไม่ขาวสะอาดกันหมด ทั้งหมดได้ครับแต่ขอพระเจ้าช่วยเราครับทุกวันได้รับการชำระครับ นะครับ แล้วก็ ใช้เวลาสามัคคีธรรมกันครับวันนี้จึงอยากจะเน้นว่าเขียนมาสิครับการเขียนของคุณก็เป็นการสามัคคีธรรมแล้วครับผมอ่านผมก็รู้สึกโอ้ชอบใจหรือว่าคนนี้ได้ข้อคิดอย่างนี้ครับพี่น้องบางคนก็มีเรื่องทุกข์ใจแบ่งปันมาครับ บางคนมีความสุขก็แบ่งปันมาครับเราก็ได้มีโอกาสสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยและมีโอกาสที่จะสามัคคีธรรมกันด้วย พระองค์เจ้าข้าให้เราเองรู้ว่าพระเจ้ามีจุดประสงค์ให้เราดำเนินอยู่ในความสว่างให้เราสามารถที่จะมีชีวิตที่ เรียกว่าติดสนิทกับพระองค์ เรายิ่งสนิทมากขึ้นเรายิ่ง รู้จักพระองค์ในฐานะเพื่อนฐานะพระเจ้าของเราฐานะผู้ที่เป็นพ่อของเราเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราเป็นผู้ตอบคำอธิษฐานเราและวันนี้เรายังมีโอกาสได้รู้จักซึ่งกันและกันในฐานะพี่น้องของเราเพื่อนร่วมงาน แม้กระทั่งเป็นคนที่ช่วยเหลือสนับสนุนเราเป็นคนที่อธิษฐานเผื่อเรา พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่มีโอกาสได้สามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและสามัคคีธรรมกับพระองค์ด้วยเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่จะมีโอกาสในอนาคตต่อไปที่เราจะมีโอกาสสามัคคีธรรมกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรด ให้เรามีโอกาสสามัคคีธรรมกันทุกวันเลยนะครับและเรามาสามัคคีธรรมกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ